สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็แนวทางของหวยออมสินนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบหก นะครับเรามาสรุปผลในงวดวันที่ หนึ่ง กันก่อนนะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสินนะครับ รัฐบาลไทยนะครับผมให้เด่นไปที่ เก้า และก็ศูนย์นะครับสูตรฟันไปที่ เก้า ผล ห้าศูนย์สามแปดเก้า นะครับก็เข้ามาที่ เก้า หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็ศูนย์หลักสิบบนนะครับ ก็มาทั้งตัว ทั้งสองตัวนะครับทั้งตัวเน้นตัวฟันแล้วก็ตัวรองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเข้าคู่เจาะสองตัวนะครับมาศูนย์ สามบนนะครับมา คู่สองตัวตัวรองนะครับตัวเน้นตัวฟันไม่มานะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่ห้าหลักร้อยบนแล้วก็แปดหลักสิบล่างนะครับมาสองตัวเช่นเดียวกันสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับก็ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับมาทั้งสายวิ่งสายรูดนะครับเด้งบนล่างแล้วก็เจาะสองตัวศูนย์ สามบนนะครับในส่วนของเด่นสามตัวก็มาทั้งห้าและก็แปดนะครับมาสองตัวเช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ หวยออมสินนะครับผมให้เด่นไปที่หกแล้วก็เจ็ดสูตรฟันไปที่หกผลห้า หก สาม สอง หนึ่งนะครับก็เข้ามาที่หกหลักสิบบนนะครับมาตัวเน้นตัวฟันนะครับและที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะสองตัวหก สามบนตัวเน้นตัวฟันนะครับ แล้วก็เป็นชุดเม็ดเดียวด้วยสำหรับ ชุดสองตัวของหวยออมสินนะครับ ในส่วนของชุดสามตัวนะครับ ในส่วนของชุดสามตัวพลาดไปแค่หลักร้อยนะครับก็น่าเสียดายนะครับสำหรับชุดสามตัวแต่ก็ มาวิ่งรูดหกบนนะครับแล้วก็เจาะตัวเน้นตัวฟันชุดเม็ดเดียวนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านสำหรับแนวทางของหวยออมสินนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่หกหลักสิบบนนะครับมาตัวเน้นตัวฟันตัวชนนะครับ กับเด่นสองตัวนะครับแล้วก็สองมาหลักสิบล่างนะครับมาสองตัวทั้งหกและก็สองนะครับ ก็ถือว่าแนวทางของรัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสินงวดล่าสุดนะครับในงวดวันที่หนึ่งนะครับถือว่าเดินทั้งสองสูตรนะครับ ก็ แนวทางนะครับยังกำลังเดินดีนะครับยังไงเรามาตามกันต่อในแนวทางของวันที่สิบหกนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก็ต้องให้คำเตือนกันก่อนเช่นเดิมสำหรับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ต้องย้ำนะครับว่าแนวทางนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางของตัวเลขนะครับความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ก็ต้องย้ำว่าแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมยังไงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งและก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับและก็ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุก ประเภททุกชนิดนะครับก็สนับสนุนให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับสนับสนุนไปซื้อเฉพาะฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ห้าและก็หกนะครับ สูตรฟันไปที่ห้า ชุดคู่ห้านะครับก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดและก็ห้าเก้าชุดคู่หกนะครับก็จะมีหกศูนย์ หกสี่ หกหก หกเจ็ดและก็หกเก้า ชุดสามตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่สองห้าหก สามห้าหกและก็หกห้าสี่ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ห้า แปด และก็หนึ่งนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวสูตรฟันไปที่ห้าสี่ และก็ ห้าหก ชุดคู่หกนะครับ สูตรฟันไปที่หกสี่และก็หกหก ชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่สามห้าหก สำหรับเด่นสองตัวนะครับห้าและก็หกนะครับมาชนกระเด่นสามตัวนะครับมาชนกันที่ห้า ตัวชนนะครับมาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับก็ให้เน้นไปที่วิ่งรูดห้านะครับตัวเน้นตัวฟันตัวชนได้เลยนะครับ และก็ในหลายๆสูตรนะครับก็ชนกันหลายสูตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นห้า มีโอกาสนะครับที่จะมามากกว่าหกนะครับเพราะฉะนั้นสายสายวิ่งสายรูดนะครับก็ให้เน้นไปที่ห้าไว้ก่อนนะครับและก็รองไปที่หกก็ย้ำเช่นเดิมว่าเด่นสองตัวมีโอกาสมาทั้งสองตัวนะครับย้ำเสมอทุกคลิปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่วิ่งรูดห้าและก็รองไปที่หกนะครับ ชุดสองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่ห้าสี่และก็ห้าหก สำหรับชุดสองตัวของรัฐบาลไทยสี่ชุดเน้นนะครับ แล้วก็ชุดรองก็จะเป็นหกสี่ หกหกนะครับก็ย้ำเช่นเดิมว่าสี่ชุดหลักให้เพื่อนๆนำไปใช้ทั้งห้าสี่ ห้าหก หกสี่แล้วก็หกหกไว้ก่อนนะครับ ก็ย้ำเสมอกันในทุกๆแนวทางนะครับว่าสี่ชุดหลักให้เพื่อนๆนำไปใช้ทั้งสี่ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้นห้าสี่ ห้าหกตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับ แล้วก็ชุดเม็ดเดียวนะครับของรัฐบาลไทยนะครับชุดเม็ดเดียวนะครับสูตรให้เน้นไปที่ห้าหก ก็ให้เน้นชุดนี้ไว้ก่อนนะครับสำหรับ ชุดเม็ดเดียวของรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็รองไปที่ห้าสี่ หกสี่แล้วก็หกหกตามลำดับเช่นเดิมนะครับ สำหรับ ชุดสองตัวนะครับนอกเหนือจากสิบชุดหลักนะครับมีสองชุดนะครับที่ให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นห้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับ ในสูตรย่อยนะครับมีชนกันหลายสูตรนะครับแต่ว่าในสูตรชุดสองตัวอาจจะไม่มีนะครับ ก็ ถ้านอกเหนือจากสิบชุดหลักแล้วกันสำหรับคู่ห้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับยังไงให้เพื่อนระวังไว้ด้วยแล้วกัน ผมเขียนไว้ให้ใน แถวบนแล้วกันนะครับ ห้าหนึ่ง แล้วก็หกหนึ่ง เป็นชุดรองนอกเหนือจากสี่ชุดหลักนะครับ ถึงแม้จะคู่สองตัวถึงแม้จะไม่มีในชุดเจาะสองตัวก็จริงนะครับแต่หนึ่งในหลายๆสูตรนะครับมีชนกับหลายสูตรเพราะฉะนั้น ก็ให้ระวังชุด ห้าหนึ่งหกหนึ่ง ไว้ด้วยแล้วกันสำหรับชุดสองตัวนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับผมให้เน้นไปที่สามห้าหกตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับชุดนี้นะครับในหลายๆสูตรนะครับสูตรย่อยที่ผมมีก็ชนไปทั้งสามทั้งห้าและก็หกนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสมาเป็นชุดสามตัวมากที่สุดนะครับแล้วก็ชุดรองนะครับชุดรองก็จะเป็น สองห้าหกนะครับ แล้วก็รองไปที่หกห้าสี่ในส่วนของชุดสามตัวทั้งสามชุดนะครับถ้าดูในหลายๆสูตรนะครับมีโอกาสมาทั้งสามชุดนะครับเพราะฉะนั้นให้นำไปใช้ทั้งสามชุดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ทั้งสองห้าหก สามห้าหกและก็หกห้าสี่นะครับในสูตรย่อยมีชนกันทุกตัวนะครับแต่ถ้าชุดสามห้าหกจะชนกันมากกว่าสองชุดนี้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเน้นวิ่งรูดเน้นไปที่ชุดสามห้าหกนะครับแล้วก็รองไปที่สองห้าหกรองไปที่หกห้าสี่ตามลำดับสำหรับชุดสามตัวนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่ห้าตามตัวชนนะครับ ห้าชนกันหลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมามากที่สุดนะครับแล้วก็ชุดรองอตัวรองนะครับก็รองไปที่หนึ่ง รองไปที่แปดตามลำดับห้ากับหนึ่งนะครับในสูตรย่อยจะชนกันมากกว่าแปดนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับถึงแม้แปดจะชนกัน ในสูตรย่อยแค่ หนึ่งถึงสอง สูตรก็จริงนะครับแต่ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับมีโอกาสมาเช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับย้ำกันอีกรอบนะครับเน้นวิ่งรูดห้ารองหกนะครับแล้วก็ชุดสองตัวนะครับชุดเม็ดเดียวเน้นไปที่ห้าหก แล้วก็รองไปที่ห้าสี่ หกสี่แล้วก็หกหก แล้วก็นอกเหนือจากสี่ชุดหลักนะครับให้เน้นไปที่ ห้าหนึ่ง หกหนึ่งนะครับเป็นชุดตัวกันตัวเน้นตัวกันไว้ด้วยนะครับ ชุดสามตัวเน้นไปที่สามห้าหกรองไปที่สองห้าหกแล้วก็สาม หกห้าสี่นะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับเน้นไปที่ห้ารองไปที่หนึ่งและก็รองไปที่แปดตามลำดับนะครับ ก็หวังว่าแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับจะเดินต่อจากงวดที่แล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกจะได้โชคดีกันทุกคนเช่นเดิมนะครับส่วนตัวก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางนะครับก็ดูแล้วในหลายๆสูตรนะครับก็ ค่อนข้างมั่นใจเช่นเดียวกันนะครับก็ดูแล้วมีโอกาสนะครับห้านะครับน่าจะมีติดนะครับห้ากับหก น่าจะมีติดใน เลขบนล่างนะครับถ้าดูในหลายๆสูตรนะครับ เรามาต่อที่แนวทางของหวยออมสินนะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่เจ็ดแล้วก็แปดนะครับสูตรฟันไปที่เจ็ด ตามสูตรคำนวณนะครับให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้ด้วยนะครับมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวสูตรฟันไปที่ เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดหก ชุดคู่แปดนะครับก็จะเป็น แปดสอง แปดหก ชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่ หกเจ็ดสอง เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับของหวยออมสินนะครับสูตรคำนวณได้ที่ หก เก้า และก็สองนะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับเจ็ดและก็แปดนะครับ เจ็ดแล้วก็แปดไม่ชนกับเด่นสามตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าในกรณีที่เด่นสองตัวกับเด่นสามตัวไม่ชนกันนะครับยังไงให้เพื่อนๆระวังนะครับอาจจะมาเป็นคู่สองตัวนะครับอาจจะมาเจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสองหรือ แปดหก แปดเก้า แปดสองนะครับเจ็ดหก แปดหกนะครับมีอยู่ในชุดเจาะสองตัวตัวนี้ ในสี่ชุดหลักด้วยนะครับตัวนี้ตัวฟันด้วยนะครับ แล้วก็ เจ็ดเก้า หกเก้านะครับถึงแม้จะไม่มีอยู่ในชุดเจาะสองตัวนะครับก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ เจ็ดสอง แปดสองนะครับมีอยู่ในชุดเจาะสองตัวสี่ชุดเน้นนะครับเพราะฉะนั้น เจ็ดหก แปดหก เจ็ดสอง แปดสองนะครับอยู่ในชุดตัวเน้นตัวฟันเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆระวังไว้ทั้งสี่ชุดแล้วกันนะครับมีโอกาสที่จะมาทั้งสี่ชุดนะครับสำหรับชุดสองตัว สำหรับเด่นสองตัวเจ็ดและก็แปดนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ผมให้เน้นไปที่เจ็ดตามสูตรฟันตามตัวฟันนะครับเพราะว่าเจ็ดในสูตรย่อยชนกันมากที่สุดนะครับ ชนกันหลายสูตรแล้วก็มากกว่าแปดนะครับน่าจะประมาณ สามถึงสี่ สูตรนะครับแต่แปดนะครับ ก็ชนกันหลายสูตรนะครับ แต่ถ้าจะเน้นนะครับถ้า ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์นะครับเจ็ดจะมีโอกาสมามากกว่าแปดนะครับสำหรับเด่นสองตัวของหวยออมสิน ชุดสองตัวนะครับก็ให้เน้นไปที่เจ็ดสอง เจ็ดหกนะครับ ให้เน้นไปที่ตัวเจ็ดคู่เจ็ดไว้ก่อนนะครับเจ็ดสอง เจ็ดหกแล้วก็รองไปที่แปดสอง แปดหก สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรฟันไปที่เจ็ดสอง สำหรับชุดเม็ดเดียวของ หวยออมสินนะครับก็หวังว่าจะมาเป็นชุดเม็ดเดียวนะครับเหมือนกับแนวทางของในวันที่หนึ่งนะครับ ก็มาชุดเม็ดเดียวหกสามนะครับก็หวังว่าแนวทางของวันที่สิบหกนะครับจะมาเป็นชุดเม็ดเดียวเจ็ดสองเช่นเดิมนะครับ ก็ต้องย้ำนะครับว่า ดูจากในหลายสูตรนะครับมีโอกาสนะครับที่จะมาชุดเจ็ดสองและก็เจ็ดหกนะครับสำหรับ ชุดสองตัวของหวยออมสินนะครับในหลายๆสูตรชี้ไปแบบนั้นนะครับก็หวังว่า จะมาเป็น ชุดเม็ดเดียวนะครับอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับชุดรองนะครับก็แปดสอง แปดหกนะครับก็นำไปใช้ทั้งสี่ชุดไว้ก่อนนะครับอย่างที่บอกนะครับมาชนกับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสี่ชุดนี้มีโอกาสทั้งหมดนะครับแต่ถ้าจะเน้นก็เน้นที่เจ็ดสอง เจ็ดหกแล้วก็ชุดเม็ดเดียวเจ็ดสองนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับก็เน้นไปที่หก เจ็ด สองนะครับชุดนี้นะครับ ชนกันมากที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เจ็ดหกนะครับก็จะอยู่ใน หกเจ็ดคู่หน้านะครับก็จะอยู่ในชุดเจาะสองตัวนะครับแล้วก็เจ็ดสองก็จะอยู่ในชุดเจาะสองตัวของตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ชุดนี้มีโอกาสมาเป็นชุดสามตัวมากที่สุดนะครับ แล้วก็ในสูตรย่อยชนกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ชนกันมากกว่าเจ็ดเจ็ดสองและก็ศูนย์เจ็ดหกนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะมาเป็นชุดสามตัวนะครับ ก็ให้เน้นไปที่ชุดนี้ไว้ก่อนนะครับชุดรองนะครับก็ให้รองไปที่ศูนย์เจ็ดหก และก็รองไปที่ชุดเลขเบิ้ลเลขหามนะครับเจ็ดเจ็ดสองนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ผมให้เน้นไปที่ หกนะครับ หกในส่วนของสูตรย่อยชนกันมากที่สุดนะครับแล้วก็รองไปที่สอง ทั้งสองตัวทั้งหกและก็สองนะครับในสูตรย่อยชนใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าจะ มากสุดนะครับก็จะเป็นหกนะครับแล้วก็รองไปที่สองนะครับส่วนตัวก็จะชอบทั้งหกและก็สองนะครับอย่างที่บอกนะครับจะเป็นตัวจับคู่กับคู่สองตัวนะครับเจ็ด สอง เจ็ด หก ก็มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวมากที่สุดนะครับก็หวังว่า แนวทางของหวยออมสินนะครับจะเดินต่อเช่นเดียวกันกับรัฐบาลไทยนะครับ ก็ดูแล้วนะครับทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสินนะครับส่วนตัวนะครับค่อนข้างมั่นใจทั้งสองแนวทางนะครับเพราะว่าในหลายๆสูตร มันชนกันหลายสูตรนะครับแล้วก็ ชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับที่แนวทางเราจะเดินต่อนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมไม่ได้การันตีว่าแนวทางจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ดูจาก ในหลายๆสูตรที่ผมมีนะครับ ก็ค่อนข้างมั่นใจก็บอกว่ามั่นใจนะครับว่ามีโอกาสที่จะมานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้บอกว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูจากแนวทางที่มีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุปให้ทั้ง รัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสินนะครับ ก็เช่นเดิมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในทุกๆคลิปของทางช่องเราไว้ด้วยแล้วกันสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดในทุกๆคลิปที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ